ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ เอาวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ วันเสาร์ที่ สาม เขาก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะหลักสิบล่าง หลักสิบล่างสูตรนี้ก็เดินดีนะครับ เอฟ ซี แต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยมันพลาดครับ เนี่ยสี่หกเก้ามันพลาดเนาะครับเนาะ มันมาออกศูนย์แปด ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาพอเตรียมก็สิ อยากได้ว่าซั่น แรกบ่เป็นหยังพอเตรียมให้ลงให้เนาะครับน้องงวดที่มันเดินต่ออยู่ครับนี่หกแปดหนึ่ง ครับ พอเตรียมพาเฮ็ดมันจากสองงวดสามงวดเนาะครับเนาะ เริ่มจากเก้าหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หก ล่างเจ็ดศูนย์ สามสี่สาม เก้าสองสอง หนึ่งสองหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หกสี่
เดี๋ยวโคราชเดี๋ยวเดี๋ยว
ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี เนาะ สามเจ็ดห้า แปดศูนย์ห้า ศูนย์แปด ครับ เอฟ ซี เลขไทยเนาะครับเนาะ
จักองศา องศา
ตัวนี้ไทย
เอาแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
ไทยหนึ่ง ไทยสอง ครับ ครับเลขไทยหนึ่งไทยสองครับ ล่าสุดสี่ศูนย์เก้านะครับสี่ศูนย์เก้า สี่สองหนึ่งนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสาม หนึ่งห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสาม ครับก็สามสี่สามเก้าสองสองครับ สามสี่สามเก้าสองสองครับ จะเว้ากะเพื่อ ผู้เขามาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ หลักหมื่นครับ เอฟ ซี หลักหมื่น หลักพัน หลักสิบล่างสองเทือ
สองโลกินบ่เบิด
หลักหน่วยล่าง ครับ
เนื้อย่างสองโลกินบ่เบิด
นี่หลักร้อย ตัวนี้หลักหน่วย ครับ
โอเค
ครับ มาไปซุปเปอร์แต้มนะครับเนาะ ตัวนี้มันจะมีบวก บวกหนึ่งคงที่ครับ เอฟ ซี ตัวนี้มันจะมีบวก บวกสอง บวกสามสิครับ นับพร้อมกันเลยครับ เอฟ ซี
อืมข้าวออกแล้วเนาะนั่นน่ะ
หลักหมื่นหนึ่งเนาะครับเนาะหนึ่งบวก สามบวก เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่แม่นบ่ครับพอเตรียมนับเอาแต่สี่สี่บวก ศูนย์เราบ่ต้องบวกนะครับเนาะก็มาบวกสาม สามบวก สองบวก บวกหนึ่งคงที่ครับ ครับได้สิบสี่ครับ เอฟ ซี สิบสี่ เราก็ใส่สี่เนาะครับเนาะ ครับ สี่บวกสองเป็นหก
ตักให้จนอิ่มเลย
หกบวกสาม เป็นเก้า ครับ
เอา ใหม่เหรอมากินบ่
ที่เขามาเง่าครับ เอฟ ซี เพิ่งจะมาลดงวดเดียว
ได้ไปอยู่วะ
สองบวก หนึ่งบวก
เป็นหยังคือออกมา
หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับเนาะพอเตรียมนับแต่สอง สองบวก สี่บวก
ตอนนี้ได้คือบ่ายทาน
หนึ่งบวก
อืม
สามบวก
บ่อิ่มก็เศร้า
บวกหนึ่งคงที่ครับหนึ่งบวก ครับที่มัน
บ่มึงงานรังเกียวว่าอิ่มมันก็สิเศร้านะเราไปกินเงี้ยนี่หน่อยคนบ่อิ่มกันหลาย
ขาดไปไม่ได้ตัวเก่านะครับเอฟ ซี
เขาซื้อหน่อย อืมยามมีโอกาสจะของกันนั่งกินนั่งกินเรื่อยๆเอาอีกวะย่อยไป
กินอีกบ่ค่ะ
มาเอามาเอามาเอา
มันหลุดไปเนาะครับ เอฟ ซี เนาะงวดนี้แต่ว่างวดหน้ามันสิขอให้มันเดินต่ออีก ก็ เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยากได้พ่อแต้มก็บ่ว่าดอกเอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ เจ็ดบวก
โอ้ยไปกินเต็มหมดเลย
ห้าบวก ศูนย์บวกศูนย์ก็บ่ต้องบวกนะครับเนาะมาบวกแปดนี่ครับแปดบวก
ตาย
สี่บวก
ลงแย่งกันแบบนี้
หนึ่งบวก บวกหนึ่งคงที่ครับ
แม่มันตัวแม่เด้อ
ครับได้ <coughs> ยี่สิบหกนะครับ นะครับเนาะยี่สิบหก
เอาเปล่าลูกชิ้นเลยชีวิตนะ ลูกชิ้นข้างหลังแม่น
ครับ หกบวกสอง เป็นแปดนะครับเนาะ
อันนี้สามของนี่
ครับ <coughs> แปดบวกสาม เป็นสิบเอ็ดอ๋อตัวหนึ่งนะครับ ครับ เอฟ ซี ไว้เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ
แต่ก็หยังเป็น
ผิดพลาด ความเดินต่อนะ เอฟ ซี เนาะ หลักสิบตัวนี้ก็มาเข้านะครับเนาะ
ยังว่า หมาแม่ทำไมนะ
มานำกัน
เห็นอยู่น้ำหมา
ครับ
ไม่หอมบ่
งวดที่เมื่อกี้มันพลาดนะ เอฟ ซี เนาะ
คนพอแห้งวะ
แต่ว่าแนวโน้มของเลขนี้
เหลือเด็กมัน
คืออยู่เอฟซี
ตรงอยู่ในห้องนั่นล่ะเพราะว่าเขานั่ง
เป็นแม่
ระหว่าง
อืม
สองตัวนี้ล่ะ
ไปเล่นบอลเล่นอิหยังอยู่นำบอน
ครับ เพราะว่า
บอลง่ายเนาะ
พ่อแต้มก็เบิ่งใส่ของพ่อแต้มหลายสูตรอยู่
แม่นหมา
อย่าลืมบวกหนึ่งคงที่เนี่ยครับ
ขาตาย
มันกัดอยู่แถว
บวกหนึ่งคงที่
หัว
ได้เท่าไรแล้วก็มา
บ่แม่นป่ามันหัวยาย
บวกสอง บวกสามเนาะครับเนาะ อันนี้คือหลักสิบ
เสียงเป็นหยัง
โอ้หลักสิบล่าง
มันสิหัวหน่อยว่าแม่ขาห้องตายตายตายแม่น่ะห้องแต่ว่าทางเดียว มันทำตอบแม่มันตอบไพ่แม่
นี่ไปนำกันนำกัน
นั่นเสียเขาว่าแม่เห็นแล้ว
หลักสิบล่างเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกัน
หมู่ว่านนี่
สิบหกธันวาคมหกห้า
หมูใหม่เว้ยหมูใหม่
ขอให้มันเดินต่ออีก
เขาบ่อยากเอามามาเกิดมาให้
เอา แคปหน้าจอยเบิ่งได้ครับเด้อ เอฟ ซี มักกะจัด เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะผิดพลาดประการใดพอแต้มเมื่อกราบขอโทษขออภัย ครับ เพราะว่า
บอกทางว่ามีบอก
งามอยู่งวดนี้
แม่นหันขี่รถสวนมา
ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขาเบิ่งเขามาเบิ่ง มาติดตามพ่อแต้มเนาะครับเนาะพ่อแต้มขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับที่คอมเมนต์มาหรือบ่ได้คอมเมนต์มา
แม่น
ครับก็เอาไปเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกัน
แม่นทางเดินลอง
เออมันคือมันหลุดไปงวดหนึ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ
เห็นนอนบ่ห้อง
งวดนี้มันหลุด
ระวังระวังสุแล้วก็บ่
เตรียมว่ามันจะเดินต่ออยู่
เอาว่ามันมีประโยชน์นะมันกินแต่เหล้าก็มา
เอา
จม
แคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี
เอาให้แม่หยังมันมีเบียดนะกินแต่เหล้า
ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็มีเอออย่าลืมนะครับเด้อ
สาม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มด้วยเนาะครับเนาะผู้เขามาใหม่มาเห็น เออ อยากติดตามพ่อแต้มก็อย่าลืมกด ติดตามไว้เนาะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ
ก่อนหน่อย
ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้
แม่
เอาไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เกียร์ขี้ไก่เอา มื้อแรกให้